พระเจ้ากระซิบบอกว่าพรของคุณกำลังจะเป็นจริง ใครที่ยังไม่เคยลองขนมปังร้านนี้ แนะนำว่าให้เลิกกินขนมปังไปก่อนเลย สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเช็คอินร้านขนมปังเบเกอรี่เด็ดๆ กับกาแฟอร่อยๆ ที่ผมไปประจำในเกาะ ภูเก็ต ไปครับ ขอแนะนำร้านขนมปัง Holey นะครับ คุณภาพไฮโซ ผู้ดีกินจริงๆ ตั้งอยู่ในโครงการ Porto de Phuket บริเวณเชิงทะเลครับ แนะนำให้ซื้อขนมปังกลับบ้านและสั่ง espresso เขากินด่วนๆเลยนะ เพราะเครื่องชงเขาเนี่ย เครื่องละ 1 ล้านบาท นี่นะครับแซนด์วิชทูน่านะฮะ กับชีส เยิ้มๆเลยครับสัมผัสได้ถึง ความกรอบของขนมปัง ทุกอย่างเขา bake หรือว่าอบอยู่หลังร้านนะครับ ที่นี่เขามีครัวขนาดใหญ่นะครับผม insert ภาพให้ดู พนักงานในครัวในเกือบ 10 คนเลยนะครับ ถือว่าเป็นร้านเบเกอรี่ที่เปิดมาไม่นานนะ แต่มาจากกรุงเทพ เนี่ยดูความเยิ้มดูดิ ทูน่าแบบแน่น ๆ เลย เนี่ย ควันนี่เพิ่งออกมาเลยนะฮะนี่เห็นควันไหม ไป โอ้หอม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  ร้อนมาก